สวัสดีครับผมอ้วนชัวร์ครับพบกับรายการลองก่อนขายครับวันนี้ผมนำรถ Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ D รุ่น Exclusive ครับ ปี สองพันสิบหก กับรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ราคาเปิดตัวออกห้างนะตอนนั้นอยู่ที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท สำหรับคันนี้เรามารีวิวขายเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันครับ คันนี้นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นไฟหน้า แอล อี ดี High Performance สามารถปรับมุมองศาได้ตามพวงมาลัยและมีปรับไฟสูงต่ำระบบออโต้ได้นั่นเองนะฮะกระจังหน้าตัวนี้นะฮะยังคงให้เอกลักษณ์ของ E-Class อยู่นะฮะก็ยังเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะฮะเพิ่มเติมนะฮะก็จะเป็นโลโก้ดาวลอยตรงนี้นะฮะส่วนออปชันด้านล่างก็จะมีเป็นกล้องหน้า สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ ส่วนลายเส้นด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นหน้าและก็จะมีลายเส้นโครเมียมตรงใต้กระจังใต้ไฟตรงนี้นะฮะเอาละครับมาดูด้านข้างกันนะฮะ ช่วงล่างนะฮะตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับล้อขอบ สิบแปด นะครับยาง สองสี่ห้าทับสี่สิบห้า นะครับยางปียังใหม่อยู่นะฮะมาดูด้านข้างกันตัวนี้นะฮะไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเพิ่มเติมมีกล้องนะฮะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ด้านล่างตรงนี้มีมาให้นะฮะมาดูมือเปิดครับมือเปิดของเขาเป็นมือเปิดโครเมียมและเป็นระบบ keyless นะฮะก็คือสามารถเป็นระบบสัมผัสตรงนี้นะฮะเวลากุญแจใส่ในกระเป๋าเปิด แตะสัมผัสทีเดียวสามารถล็อกหรือเปิดล็อกตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะฮะ สำหรับด้านท้ายของ Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ D ตัวนี้นะฮะมาดูไฟท้ายเขาก่อนนะคะตัวนี้เขาออกแบบดีไซน์ไฟท้าย แอล อี ดี นะฮะสามระดับนะครับด้านล่างก็จะเป็นไฟถอยไฟเบรกไฟหรี่โลโก้ต่างๆทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับผมมาดูด้านล่างกันนะฮะตัวเซ็นเซอร์เวลาถอยนะครับเพิ่มความปลอดภัยมาให้ทั้งหมดหกจุดเลยทีเดียวนะฮะขยับมาดูด้านล่างนิดนึงนะฮะสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้ก็จะมีมาให้ให้ออกแบบมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวห้องเก็บของสัมภาระของเขานะครับเปิดฝาท้ายออกมาที่เห็นได้ชัดเลยก็มีมาให้รุ่นนี้จะมีระบบ central lock ปุ่ม central lock ตรงนี้มาให้และก็เป็นตัวเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะฮะอุปกรณ์แลมด้าหรือฉุกเฉินอะไรต่างๆทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ มาดูอุปกรณ์ต่างๆนะครับอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็ยังอยู่นะครับแล้วก็มาดูห้องเก็บของสัมภาระตรงนี้ถึงเขาจะเป็นรถซีดานนะฮะต้องบอกได้ว่าเก็บของได้ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะสามารถเอาถุงก๊อฟลงไปตรงนี้เข้าไปได้ถึงสองถุงก๊อฟเลยนะฮะ และก็กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆจุได้สบายๆเลยนะครับส่วนนะครับ accessory ต่างๆนะฮะรุ่นนี้ต้องบอกได้ว่า ถ้าเป็นรถจากโรงงานเลยจะเป็นยางรันแฟตนะฮะก็คือไม่มียางอะไหล่นะฮะไม่มีอุปกรณ์ปะยางหรือว่าอย่างเหมือนรถทั่วๆไปนะฮะรุ่นนี้จะเป็นยางรันแฟตแล้วนะครับสามารถวิ่งระยะทางได้อีกเกือบร้อยกิโลสำหรับยางรั่วนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันดีกว่าฮะในตัว Mercedes-Benz อี สองสองศูนย์ ตัวนี้นะฮะดูไปดูเครื่องยนต์และไปดูห้องเครื่องกันไปดูกันครับ Mercedes-Benz อี สองสองศูนย์ ดี Exclusive รุ่นนี้นะฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี นะครับแรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะฮะอัตราการสิ้นเปลืองการประหยัดน้ำมันของเขา สามารถที่แบบว่าขับแบบสบายๆในเมืองอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลลิตรเลยนะฮะถ้าที่แบบที่เขาบันทึกไว้ถ้าแบบ safe สุดๆก็สามารถ สิ้นเปลืองกินน้ำมันอยู่เพียงแค่ ยี่สิบห้า กิโลลิตรเลยทีเดียวนะฮะค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียวนะครับมาตรวจสอบดูห้องเครื่องก่อนดีกว่าฮะในตัวเครื่องมาตรวจสอบกันดูว่ารถของเขามันมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรกันหรือเปล่านะฮะตรวจสอบเบสิกเบื้องต้นเนี่ยเราตรวจสอบมาให้แล้วแต่เราอยากให้เพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันนะฮะเปิดห้องเครื่องออกมาน่าจะเห็นได้ว่า ห้องเครื่องของเขาเนี่ยก็ยังดูใหม่ๆ ไม่มีเยิ้มอุปกรณ์ไม่มีแตกหักนะฮะมาดูคานหน้าของเขารุ่นนี้จะเป็นคานอลูมิเนียมนะฮะซึ่ง การจะบอกได้ว่าไม่มีการเก็บสีพ่นสีใดๆทั้งสิ้นนะคานหน้าต่างๆไม่มีถอดไม่มีงัดแงะไม่มีดัดงอนะครับ เม็ดอาร์ค ตำหนิเดิมๆจากโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับดูน็อต แก้มซ้ายขวาต่างๆก็ไม่มีการถอดไม่มีการขันน็อตใดๆทั้งสิ้นนะฮะมาดูน็อตฝากระโปรงคันนี้ก็ยังไม่มีการขยับนะครับไม่มีการขันถอดเก็บสีหรือใดๆทั้งสิ้นเลยสติกเกอร์นะครับของโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ตะเข็บฝากระโปรงไม่มีรอยตำหนิไม่มีรอยชนไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะฮะมาดูด้านล่างอีกนิดนึงนะฮะชุดกระจังหน้าไฟหน้าโคมไฟหน้าต่างๆไม่มีแตกหักไม่มีรอยถอด นะครับแก้ไขเพิ่มเติมในตัวไฟใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเคเอาละครับ เดี๋ยวเราไปลองขับและดูออปชั่นภายในกัน ไปดูสมรรถนะการขับขี่ของเขา ดูเครื่องยนต์ดูช่วงล่าง และก็ไปดูภายในระบบแอร์ต่างๆ ระบบไฟต่างๆ ทุกอย่างยังใช้ได้งานได้ปกติไหม และเราไปลองขับพร้อมๆกันนะครับ ไปดูกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามานั่งอยู่ด้านในของ Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ ดี รุ่น Exclusive กันฮะ ต้องบอกได้คำเดียวเลยว่าเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดี รุ่นนี้นะฮะ ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวนะครับ เสียงไม่ในห้องโดยสารนะฮะ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์เข้ามารบกวนในการขับขี่เลยก็ว่าได้นะฮะเอาละครับมาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับ พวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยสามก้าน และก็มี multifunction มาให้สองฝั่งซ้ายขวานะครับ มี Paddle Shift ซึ่งจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวปรับฟังก์ชันของเกียร์นั่นเองนะฮะ และก็ด้านขวามือนั้นก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะ จะมีคันเกียร์ตรงนี้มาให้นะครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้เก้า speed เลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะฮะ จะอยู่ด้านใต้ของเป็นที่ปัดน้ำฝนนะฮะ ก็จะอยู่ด้านล่างของพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ถัดลงไปก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทของเครื่องยนต์นะครับ มาดูด้านขวากันก่อนดีกว่านะครับ แผงประตูด้านขวาตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นตัวปรับเบาะไฟฟ้ามี memory มาให้ทั้งหมด สาม จุดเลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นระบบ central lock นะครับ มาดูด้านบนกันนิดนึงแถวกลางนะฮะ ไล่มาตั้งแต่จอ command เลยลงมานะฮะ ตัวนี้จอ command ของเขามีมาให้เป็นจอ command สิบ นิ้วนะฮะ ในตัวลูกเล่นของจอ command ตัวนี้นะครับ จะมีตัวรองรับ Navigator นะฮะ มัลติมีเดียต่างๆ มี media มีเพิ่มเติมมาให้ก็จะเป็นระบบ ยู เอส บี นะฮะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ไม่ว่าจะเป็นตัว Apple CarPlay ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะฮะ และก็จะมีระบบบลูทูธมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ รองรับ Memory Card เอส ดี Card ต่างๆ มาให้ครบเลยทีเดียวนะครับ มาดูถัดลงมานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Air Auto นะฮะ มีตัวปรับอุณหภูมิมาให้สองฝั่งซ้ายขวาเป็นดูโอเลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างของเขาถัดลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นตัวนาฬิกาบอกเวลามาให้ แล้วก็ถัดมาดูด้านล่างก็จะเป็นตัว trackpad control command นั่นเองนะฮะ สามารถ ปรับลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆด้วยระบบสัมผัสปลายนิ้วนะฮะ รุ่นนี้ก็จะมีมาให้ทั้งระบบเลย มีจอยมาให้ด้วยนะฮะ มาดูโหมดการขับขี่นะฮะ ตัว dynamic ของระบบการขับขี่รุ่นนี้มีมาให้ทั้งหมด ห้า ระบบเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นระบบ Park Sensor ก็มีมาในตัวนี้แล้วนะครับ ที่ชัดเจนที่เห็นได้ก็จะเป็นอย่างที่บอกกันก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ ถัดมาอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นระบบ ถอยจอดอัจฉริยะหรือถอยออโต้นั่นเองนะฮะ มาดูด้านมุมขวาก็จะเป็น volume ของวิทยุ command นะครับ สามารถปรับ เพิ่ม volume ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ม่านไฟฟ้าด้านหลังตรงนี้ให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ภายในนะฮะคอนโซลของเขาจะเป็นคอนโซลดำตัดลายไม้นะฮะจะตัวนี้จะเป็นออกแนวลายไม้โอ๊กนะครับ ถ้าในตัว Exclusive นะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ สภาพ โดยรวมภายในของเขาเนี่ยนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบสมบูรณ์สำหรับการขับขี่ของเขานะฮะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า อัตราบิดต่างๆ อัตราเร่งต่างๆ อยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ การตอบสนองคันเร่งของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะ นุ่มนวลระบบช่วงล่างต่างๆเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับโหมดการขับขี่นะฮะเขามีมาให้หลายระดับเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพอใช้โหมดสปอร์ตแล้วแรงบิดต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม โอ้โห นี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะฮะ ถ้าเป็น Sport Plus ล่ะ นะฮะ Sport Plus ก็แรงขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นอีก ดูช่วงล่างหน่อยนะฮะ ตอนโดดสะพาน ฟึบอ่า ตอนนี้เราวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ ความเร็ว ปกตินะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เรามาปรับโหมดเป็น Comfort กันนะครับ เป็น basic ธรรมดา ให้ความนุ่มนวล นะฮะ แล้วก็จะเป็นโหมดประหยัดก็จะเป็น โหมด Eco นะครับ นี่ โดยรวมรถคันนี้นะฮะสภาพยังคงได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างยังครบสมบูรณ์นะครับสำหรับลองก่อนขายเราจะเอามารีวิวอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับมาลองให้ทุกท่านดูก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นรถ Mercedes-Benz E สองสองศูนย์ ดี รุ่น Exclusive นะฮะออกห้างอยู่ที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับปี สองพันสิบหก รหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม คันนี้ราคาตั้งเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับหรือติชมรายการของพวกเราว่าต้องการให้พวกเรานำรถอะไรมารีวิวและมาลองขับหรือมาลองทดลองก่อนขายให้ท่านดูนะฮะก็หรือจะพูดคุยกับทีมงานได้ก็จะมีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับและหรือแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่แอดไซน์นำหน้า เอ ดี ดี เก้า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  นะครับ เก้าสี่ตัวนะครับ เอาละครับฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราจะนำหารถดีๆมารีวิวให้ทุกท่านดูก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ